อ่าไผ่ซางหม่นที่เราเอาให้กับลูกสวนปลูกเงี้ยเนาะไม้ไผ่ซางหม่นเนี่ยนะครับเวลาเราจะส่งเนี่ยนะ จะจะส่งทั้งเป็นพวกรถกระบะหกล้อบ้างสิบล้อบ้างเงี้ยอ่ามันมีสิบแปดล้อบ้างเทเลอร์บ้างไม้ไผ่ที่เราตัดออกจากชาวสวนมาจะมีขนาดประมาณขั้นต่ำสามนิ้วสี่นิ้วหกนิ้วอย่างเงี้ยนะ นี่กับไอ้ที่เรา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 ทำงานเนี่ยนะครับผม ในการทำงานเราก็จะเอาที่ลูกค้าสั่งเนาะอย่างกับตัวเนี้ย เราตัดยาวแปดเมตรอย่างเงี้ยลูกค้าสั่งยาวแปดเมตรแล้วก็ตัดให้กับลูกค้าจะเอาส่วนปลายมันนะส่วนโคนมันนะแล้วแต่ใช้งานที่เราจะใช้เราก็ลำเลียงส่งให้กับลูกค้าเนาะบางครั้งเอาเข้าไปในโรงงานอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เอาเข้าเอาเข้าไปไอ้สายไปไปทำพวกงานงานเฟอร์นิเจอร์นะงานเฟอร์นิเจอร์มันมีส่วนอะไรบ้างเนี่ยเนาะเราก็จะจัดให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าเนี่ยบอกอย่างเงี้ยลูกค้าบางท่านต้องการเอาไปทำพวกงานฟากงานอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นงานฟากเราจะใช้ส่วนปลายอย่างเงี้ยเนาะปลายของไผ่ซางหม่นท่านลูกค้า ก็จะเอาเป็นพวกอ่าโคลนอย่างเงี้ยถ้าโคลนก็ต้องทำพวกงานเฟยอย่างเดียวเลย
อันนี้เป็นโคนไผ่ซางหม่นขนาดสามนิ้วนะครับผม
เป็นพวกชั้นโต๊ะตู้ชั้นตังบางขอหรือไม้
ยาวหกเมตรเนาะพี่ๆเขาไปทำนั่งร้านทำอะไรเนาะ
ปากกันขึ้นกันทะเลอย่างเงี้ยเราก็จะจัดส่งให้ให้กับลูกค้าอยู่เนาะ
ใครมีที่ใช้ก็เอามาติดต่อมาได้นะครับ
อ่าอย่างกับไม้ไม้ตัวเนี้ยเอาไปปากกันขึ้นไม้ภาคของภาคการการเกษตรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็จะมีเหลืออยู่นี่ประมาณสัก
อ่าขนาดสามนิ้วยาวหกเมตรนะเงี้ยเราก็ตัดขาย
แปดร้อยครับผมแปดร้อยลำเนาะ แต่ว่าเป็นไม้ไซส์เล็กครับผมไม้ไซส์ประมาณสักสามนิ้วนะครับ
จะตัดส่งให้กับลูกค้าลูกค้าบางท่านก็
สามนิ้วยาวหกเมตรเนาะ
นำรถขึ้นมาเองเนาะบางท่านก็
อ่าแล้วอีกโซนหนึ่ง
ให้เราจัดส่งให้อย่างเงี้ยมันแล้วแต่สะดวกลูกค้าบางคนส่วนมากก็ลูกค้าก็จะมารับเองครับผม
อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ ไม้สี่นิ้ว
อย่างกับตัวเนี้ยไม้สี่นิ้วขาดยาวสามเมตรนะเราก็จะจัดให้กับลูกค้า
อันนี้สี่นิ้วสี่เมตรครับ สี่นิ้วสี่เมตรอันนี้
บางลูกค้าบางท่านต้องการไม้ห้านิ้ว
อ่าเอาสามนิ้วสามเมตร
อ่าห้านิ้วยาวห้าเมตรนะอย่างเงี้ย
อันนี้สี่สี่ไม้ไม้สี่เมตร
มันอยู่ที่พี่ๆเขาจะสั่งเข้ามานะว่าเราต้องการไม้ไซส์ประมาณไหนต้องการไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม้ห้าเมตร ไม้ห้านิ้วเนาะ
เพราะว่าไผ่ซางหม่นเนี่ย
อ่า
โตสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักหกนิ้วนะ
อันนี้ อันนี้ยาวไม้หก
ส่วนมากหกนิ้วเนี่ยผมก็จะตัดแค่ประมาณสักหกเมตรนะครับผม
ไม้หกนิ้วยาวหกเมตร อันนี้เป็นส่วนปลาย
ถ้าเยอะๆยาวกว่านี้ก็ไม่ไม่ไหวยกคือยกมันจะหนักเนาะ
ส่วนปลายผมก็เอากลับบ้าน
ส่วนปลายส่วนอะไรมันอย่างเงี้ย
นะครับ
บางครั้งผมก็ลำเลียงเป็นรถกระบะบ้างอย่างกับเที่ยวนี้ผมก็ลำเลียงเป็นรถกระบะอ่ากระบะบ้างหกล้อบ้างอยู่ที่
ไม้ปลายก็ทำฟากครับผม
อ่างานที่ว่าพี่ๆเขาจะเอามานำนำมาใช้งานที่ว่าให้กับทุกคนที่ว่าจะเอามาเอามาทำทำงานให้ให้เนาะ ไผ่ซางหม่นนี้ส่วนมากก็ปลูกแถวภาคเหนือภาคมันขึ้นได้ทุกภาคนะภาคใต้ตอนนี้ก็ปลูกได้เยอะนะ กับไผ่ซางหม่นตอนนี้นะครับอ่ามีภาคกลางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนี้ย ไผ่ซางหม่นเนี่ยจะเป็นไผ่เนื้อแข็งนะส่วนมากลำต้นเล็กสุดก็อยู่ที่ประมาณสักสามนิ้วอะครับผม
อันนี้เป็นโคนไผ่ซางหม่นขนาดสามนิ้วนะครับผม
อ่าไผ่ซางหม่น อ่าบางบางท่านเนี่ยอ่าส่วนมากแล้วจะเอาไปทำเป็นไม้เส้นบ้างก็มีนะ
ยาวหกเมตรเนาะพี่ๆขอไปทำนั่งร้านทำอะไรเนาะ
อ่าเอาไปทำพวกค้างภาคเกษตรทำค้างถั่วค้างแตงอย่างเงี้ยเนาะ
ใครมีที่ใช้ก็เอามาติดต่อมาได้นะครับ
ทำนั่งร้านอย่างเงี้ยสมมติว่าไผ่ซางหม่นนี่มันจะเอาไป
ตอนนี้ก็จะมีเหลืออยู่นี่ประมาณสัก
มันไปได้หลายอย่างเนาะโคน
แปดร้อยครับผมแปดร้อยลำนะ
บางครั้งผมก็เอาไปจัดทำพวกงานแคร่บ้างงานแคร่
แต่ว่า เป็นไม้ไซส์เล็กครับผมไม้ไซส์ประมาณสักสามนิ้วนะครับ
เกี่ยวกับงานแคร่ของไม้ไผ่เนี่ยนะงานแคร่งานโต๊ะตู้ต่างเตียงแช่น้ำยาอย่างเงี้ย
สามนิ้วยาวหกเมตรเนาะ อ่าแล้วอีกโซนหนึ่ง
ถ้าไม้ไผ่ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไปแช่น้ำยาแล้วเนี่ย
อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ
อ่ามันก็จะไอ
ไม้สี่นิ้ว
ความเดี๋ยวถ้าเราป้องกันมอดแล้วเนี่ย
อันนี้สี่นิ้วสี่เมตรครับ
มาไม้ไม้ตัวนี้จะใช้งานได้นานหลายสิบปีเลยครับ
สี่นิ้วสี่เมตรอันนี้ อ่า
พี่ๆบางคนก็เอาไปทำพวกไอ้กันดินตลิ่งดินชันอย่างเงี้ยเนาะ
เอาสามนิ้วสามเมตร อันนี้สี่สี่ไม้ไม้สี่เมตร
ส่วนซอเป็นส่วนโคนนะ
อันนี้ไม้ห้าเมตร
ส่วนมากจะไปทำเป็นไม้กระทุ้งอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าภาคทางภาค
ไม้ห้านิ้วเนาะ
อ่าทางภาคกลางจะเรียกว่าซอไม่ไม่ใช่โคนนะ
อันนี้ อันนี้ยาวไม้หก
แต่บ้านผมเรียกว่าโคนไผ่
ไม้หกนิ้วยาวหกเมตร
ถ้าเป็นทางภาคกลางจะเรียกว่าซอ
อันนี้เป็นส่วนปลาย
อย่างเงี้ยส่วนนี้เป็นส่วนปลายอย่างเงี้ยส่วนโคนส่วนปลายส่วนกลางอย่างเงี้ยนะครับผม
ส่วนปลายผมก็เอากลับบ้าน นะครับ
การที่ว่าพี่ๆเขาจะนำไปแปรรูปในงานแต่ละอันนะพี่ๆอันนี้พี่เขาก็มารับเองอย่างเนี้ย
ไม้ปลายก็ทำฟากครับผม
ใส่ได้แค่ประมาณสองร้อยลำเต็มที่อะนะครับสามเมตรสี่เมตรใส่ขึ้นรถไปหกล้อบ้างเนี้ย ถ้าหกล้อก็ใส่ได้ประมาณเก้าตัน อ่าเก้าตันก็เต็มที่อะครับเยอะกว่านี้ไปก็รถบรรทุกเขาก็ไปไปไม่ไหวอะครับผม
เนี่ย
กับงานของอ่าที่ว่าเราจะจัดส่งให้กับลูกค้าเนาะ ถ้าเป็นกระบะก็ใส่ได้เป็นไม่เกินสี่ตันนะครับ ถ้าเป็นสิบล้อเราก็ใส่ได้ประมาณสัก